ทุกคนเราไปอยู่ตาม Dandy World ครับ ไม่อยู่ตามคำสอนอยู่ Dandy World ครับ กำลังพูดเลยพูดไม่นึกขึ้นได้ว่าไม่มีใครขอดีกว่า ดูยังไม่ได้ คนได้เลยครับเป็นตัวของพันมา ตัวที่ผมไม่มีวันซื้อแน่นอนโป่ง
ใช่นะ
มันเดินเหมือนเนี่ย
แม่ คนนี้ไอตัวนี้ มูน อินโก5 ดาวไอตัวนี้แค่
ต้องไปได้
มูนก็5 ดาวแต่พางแพงกว่าอีกตัวนี้นะ คืออะไรผมยังไม่รู้ เดี๋ยวผมจะต้องดูก่อนไอ้นี่คืออะไร ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยว เก็บเงินให้ได้2,000ก่อน
ก้าวซ้ายก้าวขวาอย่างเงี้ยแบบนี้
ดู ลาลาดีลาลาดา อุ๊ พวก เดียว
ไหนลูกไหน
กัน
เออไหนเลยหลานตามแล้วนะ เอ๊ะช่วยไปบอกไปก่อน ไปบอกเออเป็นไง
เอาอะไรไปก่อน
แจ่ม
ดูนี่ดูไป
ได้สองคู่
ฮะ
คือว่าผมอยู่ในไทยเหรอ ปะ อ้าวเซิร์ฟนี้คนไทย โอ้ยโอ้ยนอ ไม่น่าเลยไม่น่าเอาเซิร์ฟไปนี่เลย คือ รอดตัวความแข็งแกร่ง
นอนรู้เหรอพรุ่งนี้ก็ใส่วันนะ ประตูยากเลย
กาสกาดศูนย์ในหรอของพี่ตั้งสามเนี่ย
ไอ้บัว
ไอ้นี่หนึ่ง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 
ไอ้บัวเป็นตู้ไหนยากเลย ไอ้บอลไอ้บอล
เออ
นี่แกอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไอ้นี่อยู่ปะ
อย่า
ไอ้หมอนจะนอนไหนเนี่ย
บอกแม่
ไอ้หมอนป้าขึ้นแล้ว
บอลนอนแล้วปะ
ไปพักนอนไป
ย่านะเด็กย่านอนแล้ว
ทำให้ไม่มีสกิลกันดีกว่า
ดูด้วยดูด้วยดูแล้วดูอ่านอ่านนะด้วย ได้ตัว
โอ้น้องผม อย่างเร็วเลยโอมากา เป็นแฟลต
ไปพ่อไปบ๊ายบาย อ้าวเดี๋ยวไม่นอนเหรอเดี๋ยวปู่ยังไม่อาบน้ำ ไป ไปเดี๋ยวพ่อขึ้นนอนไป
ไม่ได้บอก
อะไร
มันก็ไม่บอกว่ามันเอาน้ำยาเข้ามาแล้ว
อ้าวอะไรอ่ะ
ก็ไปตามทันทีเลย
เธอก็ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูเขาเข้ามาเพราะเมื่อวานมันหมด
อ้าวก็มันไม่มีก็อาบน้ำหรอก
ยิ้มแต่ไปตัดแล้วทำไม
ก็ไม่เป็นไรก็ตั้ง
มัดไว้
มัดไว้
แล้วก็บอก ตั้งไว้ข้างหลังก็ติดนู่นแหละ
ไหน
มีขวดหรือล่ะขวดไม่มีอ่ะ
ไม่มีอะไรก็
สั่งในกระติกไว้ก็ได้พ่อแม่ใส่ในก็ได้ไอ้ที่มันว่างอยู่อ่ะไอ้
ติกอ่ะ
กลัว
ไอ้ติดอะไรก็ได้มันตั้งไว้ก่อน
เดี๋ยวพี่ก็เข้ามาทีเลยนะ เดี๋ยวพี่
ขวดมันไม่ได้ทุกนิดเดียว บีบแล้วก็เปิดไม่ต้องบีบอย่า บีบแล้วมันบอกไม่ต้องบีบ
โอเคสนุกมากเลยค่ะทุกคน สนุกมากเลยอะแบบนี้เนี่ย แค่สองคนก็กดดันใช้ได้
รอ
มาเตอร์ ถามจริงจะรีบใช้ใน อะไร
แล้วก็ไปเลยว่าไม่ได้มา
ไม่จะถามทำเพื่อ เรียนสกัดไม่เป็นเหรอ อ๋อโอเคเรียนสกัดเป็น
ไม่ได้ตั้งเยอะ
ยอมรับเลย
ข้างนอกมีขวด
หาเรื่องนะ
อืม เดินตาย ตายแล้วมะ ห้ามหน่อย เหลือแค่ตัวเดียวด้วยนะเนี่ย เหลือแค่คนเดียวอ่ะ กดดัน แล้วตัวตายเร็วแน่นอน
แน่นอนแล้วลูกหนูขึ้นนอนยัง
ของดีไม่มีไม่ซื้อ จากเข้าใจปะ ทำไมได้นี่มันสนุกจังโอ้แล้วคุณได้เฉย ไม่ได้เดี๋ยวนี้ขอดูเลย เอาไว้ฮะ ตัวอะไรวะ
บอลมาบอลสิลูกไม่มาลูกไปนอนนะลูก
มันไม่ยอมไปอ่ะ
ฮะ
บอกมาแล้วมันไม่ยอม
แต่แล้วไม่ยอมไปลูกไม่เอา บอลไม่เอาลูกมา
ไปเร็วไปบอล ไป
นอนลูกนอนลูกไป
จะนอนไหน ไม่เสร็จอะไรล่ะไปแม่บอกไปไปไปเร็วพรุ่งนี้ไป พรุ่งนี้ไป ไปเร็วไป ไปบัวไปพันด้วยนะ
อืม เห็นไหมหนูทำอะไรอยู่หนูอัดคลิปอยู่
ขึ้นไปเร็วพ่อตามไปพ่อจะไปบัวก่อน เร็วๆ แล้วรีบนอนด้วยเดี๋ยวจะโดน บัว จ๋า ก็หา
เฮ้ยพ่อ
เออ
เหี้ยอะไรมองเห็นได้
พ่อ
ไป ไปนอน
โอ้ โอ้มันจะสิงโลเหรอ ผมเข้าใจละตัวนี้คืออะไร โอ้ ทุกครั้งที่ผมตายหรือว่าผมไม่ดีอ่ะ ผมอยู่ได้ โอ้14ก็ดีอยู่นะ ทำประมาณถึงสองครั้งแหละ ยังอ่ะ หรือยัง ยังเหรอ โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เอบ็อกเซก โอ้มีเยอะเลยฮะ อ้าวขอดูหมดนี่เลย Energy อืม แจ่ม โอเค โอเค เกมนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับ บาย เป็น